คลิปนี้เป็นข้าวผัดผงกะหรี่หมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแบบง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับ โดยการปรุงรสด้วยผงข้าวผัดนะครับ ในการผัดคลิปนี้เดี๋ยวผมขอแยกไข่ออกมาก่อนต่างหากนะครับ เพื่อเราจะได้ผัดหมูกับผักให้ได้ที่ก่อน คืออยากให้เนื้อหมูกับผักนะครับ สุกไปสักในระดับหนึ่งก่อนที่เราจะนำข้าวลงมาผัด ใครยังไม่มีสูตรผงข้าวผัด ถ้าไม่ย้อนดูคลิปก็ให้เข้าไปดูที่กลุ่มตามสั่งนะครับ ส่วนผักก็จะมีหอมใหญ่พริกแดงพริกหยวกนะครับ ซอยบางสักนิดก็ดีครับ เวลาผัดมันจะได้สุกเร็ว แต่ปกติต้นหอมกับขึ้นช่ายนี่ผมจะไว้ที่ข้าวก่อน พอดีผู้ช่วยเขาใส่รวมมาให้ทั้งหมดก็ผัดรวมไปเลยก็ได้ครับ แต่ปกติอะไรที่เป็นผักอ่อนๆผักนิ่มๆผักสุกเร็วใส่ที่หลังได้ครับ ส่วนไข่เราก็จะใส่ก่อนที่จะลงข้าว แล้วส่วนในข้าวของเราก็จะมีผงข้าวผัดนะครับหนึ่งช้อนชา ผงกะหรี่ผงกะหรี่นี่สักครึ่งช้อนชาก็ได้ครับ แล้วก็ผมใส่สีด้วยน้ำมันน้ำพริกเผา แต่ด้วยความเป็นผงกะหรี่สีของข้าวก็จะออกเหลืองนำหน่อยนะครับ แล้วก็ได้เงาของสีแดงเพิ่มไปอีกนิดหน่อย แต่ก็ยังมีกลิ่นความหอมของผงกะหรี่นำอยู่ แนวการผัดก็เป็นการผัดแบบข้าวผัดเรานี่แหละครับ สะดวกง่ายแล้วมีรสชาติอร่อยครับ ก็เป็นข้าวผัดผงกะหรี่หมูง่ายๆครับ